สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 13 มิถุนายน 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม สำหรับแนวทางในงวดประจำวันที่ 12 นะครับผม หลุดไปนะครับผมก็ต้องขอโทษ FC พี่น้องนะครับผม แอดมินให้อยู่ที่ 5 กับ 7 ไม่มานะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 13 แอดมินจะให้อยู่ที่ตัวเดิมนะครับผม 5 กับ 7 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม 5 มี 51 52 53 54 และก็ 56 สำหรับ 7 มี 71 72 73 74 และก็ 76 สำหรับตัวกันนะครับผม 14 สายเบิ้ลมี 11 22 44 55 และก็ 77 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมมี 352 853 371 และก็ 673 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ